รีวิว Gaming Monitor จอใหญ่ คมชัด ลื่นไหล ราคาดีกับ Lenovo Legion R27qe Gen 2 จะน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันต่อกันได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ เรียล Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวกับอีกหนึ่งมอนิเตอร์เพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับที่น่าซื้อมากกับราคาค่าตัว 6,190 บาท แต่ว่าเราเองเนี่ยจะได้ตัวมอนิเตอร์ขนาดจอใหญ่ 27 นิ้วนะครับ กับความละเอียดเป็น Quad HD Refresh Rate 200 Hz นะครับ แล้วก็มีความเป็นแบบ Lenovo Legion ตัวจริงเลย ทั้งจากตัวสเปคนะครับ ดีไซน์ แล้วก็ตัวฟีเจอร์ เรียกว่าถ้าใครกำลังมองหาจอแยก จอมอนิเตอร์เพื่อการเล่นเกมเป็นหลัก ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย จะเอาไปต่อกับ Desktop PC นะครับ ของตัว Lenovo Legion Tower ก็ได้ หรือนะครับจะเอาไปเชื่อมต่อกับ Gaming Notebook อย่าง Lenovo Legion 5 Legion 7 ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อเป็นการขยายการเชื่อมต่อทำให้เราเองเนี่ยเล่นเกมได้สะใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนจะเข้าไปชมเนื้อหารีวิวกันนะครับ อยากจะมาพูดถึงก่อนว่า แล้วเราเนี่ยจะเลือกซื้อมอนิเตอร์เพื่อการเล่นเกมเนี่ยเราควรจะดูอะไรบ้าง เพราะว่าในตลาดณตอนนี้นะครับก็จะมีอยู่หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบเลยทำให้หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้าสรุปแล้วเราควรจะตั้งต้นอย่างไรนะครับ ผมขอแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเราควรจะซื้อมอนิเตอร์ที่เป็นซีรีส์ gaming โดยตรง เพราะว่าเขาเองเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะหรือว่าเป็นหลัก แต่แน่นอนว่าเราเองก็สามารถเอาไปดูหนังฟังเพลงทำงานเอกสารออนไลน์ได้ปกติ อย่าง Lenovo ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของ Legion นะครับ ชื่อชั้นนี้ มั่นใจเลยว่าเป็น gaming ตัวจริงในตลาด ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวขนาดหน้าจอนะครับ ผมขอแนะนำเป็น sizing นี้เลย 27 นิ้วนะครับ เป็นขนาดที่กำลังพอดีเลย เวลาวางบนโต๊ะของเรานะครับ ระยะห่างหรือว่าความใหญ่ในการ consume ดูหน้าจอต่างๆเนี่ยเล่นเกมนะครับ ผมว่ามันกำลังพอดี ไม่เล็กเกินไป ไม่ใหญ่เกินไป คือถ้าเล็กไปเนี่ยเราซื้อทั้งทีเนาะควรซื้อใหญ่หน่อย แต่ว่าถ้าใหญ่เกินเนี่ยบางทีโต๊ะเรามันต้องใหญ่มากๆนะครับ หรือว่ามี space ในการวางของมากเนี่ย ผมมองว่า 27 นิ้วเนี่ยมันกำลังพอดีพอดีเลย ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว resolution นะครับ แนะนำนะครับเป็นแบบ Quad HD เป็นแบบ 2.5K ก็จะเหมาะสม เพราะว่าได้ resolution เนี่ยที่คมชัดกำลังดี ทำให้ตัวเครื่อง PC นะครับสามารถขับตัว resolution ต่อ frame rate ได้อย่างเหมาะสม ก็คือมันไม่กินทรัพยากรจะเกินไปนักว่างั้นเถอะ 4K มันก็ดีในมุมผมนะในการทำงาน แต่ให้เล่นเกมผมว่า Quad HD เนี่ยโอเคแล้ว ต่อมาก็จะเป็นตัว refresh rate นะครับ เรื่องที่ผมมองว่าสำคัญนะครับ ถ้าเราใช้งานทั่วๆไปเนี่ย refresh rate สัก 60 Hz มันก็เพียงพอแหละ แต่ถ้าเราเล่นเกมนะครับ แนะนำว่ายังไงก็ควรจะเลือกซื้อเป็นแบบ 144 Hz ขึ้นไปนะครับ ถึงจะลื่นไหลเหมาะสมเลยในการเล่นเกม เพราะว่าเราเล่นเกมเนี่ยต้องการให้ภาพมันแบบลื่นไหลไม่สะดุดเลย มันต่างจากการทำงานทั่วๆไป อย่างจอตัวนี้ก็จะเป็น 200 Hz ผมมองว่า มันพอดีแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้นะครับ เราก็จำเป็นต้องซื้อฮาร์ดแวร์ อย่างเช่นตัวการ์ดจอที่มันแรงหรือว่าราคาแพงกว่านี้อีก หลักๆก็จะเป็น 4 อย่างนี้นะครับ ถ้าเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะเป็นของตัวพวกดีไซน์และว่ามันดีไซน์ดูดุดัน ดู gaming ดูเข้ากับตัวฮาร์ดแวร์ของเราแค่ไหนกันเนาะเหมาะกับตัว Desktop PC เราไหม หรือว่า gaming gear ของเราหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่านะครับ Lenovo Legion R27qe Gen 2 ตัวนี้ตอบโจทย์โดยทั้งหมดเลย สเปคของ Gaming Monitor Lenovo Legion R27qe Gen 2 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มแล้วก็ครบครันนะครับ คือคุ้มมาก ๆ เลยอ่ะ กับราคา 6,000 บาทนิด ๆ นะครับ เราได้หน้าจอ 27 นิ้ว ไซส์ใหญ่ Ratio เนี่ยสัดส่วนเป็น 16:9 ซึ่งถือว่าเหมาะสมแหละในการเล่นเกม หรือว่าในการดูหนัง โดยมี Resolution นะครับ เป็นแบบ Quad HD หรือว่า 2.5K ที่ความละเอียด 2560คูณ1440 พิกเซลนะครับ ซึ่งมันก็คมชัดกำลังดีกับขนาดหน้าจอแบบนี้ เราจะเอาไปทำงาน เอาไปเล่นเกม หรือว่าอะไรก็ได้ เรียกว่าเหนือชั้นมากกว่าหน้าจอทำงานทั่วไปอย่างแน่นอน Panel นะครับก็เป็นแบบ IPS เกรดสูง Backlight เองก็เป็นแบบ WLED ที่ดีกว่าหน้าจอ LCD แบบเดิมๆ ให้เลยเรื่องของตัวความสว่างที่มากกว่า แล้วก็ยังให้ขอบเขตสี Color Gamut เนี่ยระดับ sRGB 99% หรือ DCI-P3 90% ถ้าใครจะเอาจอนี้นะครับไปทำงานสาย Content Creator ตัดต่อวิดีโอ Process ไฟล์ งานกราฟิก ที่ต้องการหน้าจอสีเที่ยงตรง รุ่นนี้ก็สามารถรับจบได้เช่นเดียวกัน แน่นอนว่านะครับถ้าเราเนี่ยเอาไปเล่นเกม เราก็จะได้สีสันที่สดใส สวยงาม และมุมมองกว้างถึง 178 องศาทีเดียว ในส่วนตัว refresh rate นะครับก็จะอยู่ที่ 200 Hz ลื่นไหลสบายตาแน่นอน แล้วก็มี response time เนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 0.5 millisec เรียกว่าน้อยมาก ๆ เลย โดยมี color support นะครับสูงถึง 1,000 ล้านสี เรียกว่าเป็นจอแบบ 10 บิตเลยแหละ การรับประกันนะครับก็จะเป็นแบบ 3 ปี On-site Service ซ่อมฟรีถึงบ้านกับราคา 6,190 บาท เรียกว่าเป็นหนึ่งอุปกรณ์เลยที่ผมแนะนำกันเนาะที่ถ้าใครซื้อ PC อยู่แล้วนะครับ อย่างตัว Desktop เนี่ยหน้าจอดีก็ควรลงทุน หรือว่าถ้าใครเนี่ยซื้อโน้ตบุ๊กมา แล้วต้องการจอแยกเอาไว้เล่นเกม ไว้ทำงานมอนิเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆเลย เมื่อเทียบกับเงินที่เราจ่ายไป ซึ่ง Lenovo Legion รุ่นนี้นะครับก็ครอบคลุมการใช้งานทั้งหมด พามาทดสอบนะครับในการเล่นเกม Doom The Dark Ages นะครับแน่นอนว่าตัวนี้ก็เป็นหน้าจอนะครับที่เป็น Resolution 2560คูณ1440 พิกเซล แล้วก็มี refresh rate สูงสุดนะครับอยู่ที่ 200 Hz ผมก็ปรับสุดนะครับ ซึ่งแน่นอนตัวสเปค Desktop PC Lenovo Legion Tower เนี่ยเล่นได้ลื่นอยู่แล้วนั่นเองเนาะซึ่งในการเล่นเกม Doom The Dark Ages นะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มันสะใจมากเลย เพราะว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะแบบเล่นได้อย่างเต็มอารมณ์นะครับ ทั้งตัว sizing ที่ใหญ่เหมาะสมนะครับรวมไปถึงนะครับยังมีเรื่องของตัว resolution ที่กำลังดีด้วยนะคมชัดนะครับ ในการเล่นเกมจริงๆของเรานั้น บอกเลยว่าสามารถขับ ประสบการณ์ในการเล่นเกมได้อย่างสมจริงนะครับ อย่างที่มอนิเตอร์ขนาดเล็กเนี่ยมันให้ได้ยากเลยทีเดียวนะ นอกจากนี้นะครับยังมีพวกฟีเจอร์อย่าง HDR10 อีกด้วยนะทำให้คอนเทนต์ไหนที่รองรับนะครับ ก็ทำให้เราเล่นเกมได้อย่างแบบดียิ่งขึ้นในการแสดงแบบ HDR นั่นเอง และนะครับมีเรื่องของตัว AMD FreeSync Premium นะครับในการใช้งานจริงๆนะครับ บอกเลยว่าลื่นไหลแล้วก็ภาพไม่ฉีกขาดอีกด้วยนะทำให้เราเองเนี่ยสามารถเล่นเกมได้ดีกว่ามอนิเตอร์ทั่วไปชัดเจนแน่นอนเนาะซึ่งถ้าใครนะครับจะเอาไปเล่นเกมแบบแนว shooting นะครับ FPS แบบ ต้องการความเร็วแบบนี้ก็ตอบโจทย์ ใครจะเอาไปเล่นเกม MOBA นะครับ เกม racing แข่งรถก็ได้หมดเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวสเปคหน้าจอเองเนี่ยมันเหมาะสมในการเล่นเกมที่หลากหลาย อย่างเกม Doom นะครับ The Dark Ages ตัวนี้ผมลองเล่นด้วยตัวแบบหน้าจอเล็กๆ และมันไม่มันนะครับ แต่พอมาเล่นเกมด้วยแบบไซส์ขนาดนี้นะครับ ความคมชัดแบบนี้นะครับ เกมเดียวกัน แต่ว่าเล่นได้สนุกมากกว่านั่นเอง เห็นไหมถึงแบบชิ้นส่วนนะครับ ว่ามันชัดแค่ไหนว่ามันแหลกเหลวประมาณไหนเนาะถ้าเป็นจอเล็กเนี่ยดูไม่ค่อยจะออกนะ เอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยเลือกซื้อ Lenovo Legion รุ่นนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าเป็น Gaming Monitor ที่ทำให้เราไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ดีไซน์การออกแบบนะครับของ Lenovo Legion R27qe Gen 2 ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่ามันมีความเป็น Legion แบบจัดเต็มนะครับ มีความเป็น gaming แบบจริงจังเรียกว่าถ้าใครจะประกอบ PC นะครับ หรือว่าซื้อ PC ของ Lenovo Legion หรือใช้โน้ตบุ๊ก Lenovo Legion นะครับ ไอเทมตัวนี้มัน must have นะครับ มันควรมีแหละ เพราะว่ามันดูเข้ากันนะครับ หน้าจอนะครับ ขอบบางเฉียบเลยนะครับ แบบบางมากๆ ด้านบน ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านล่างอาจจะมีความหนาหน่อยนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ Legion ติดตั้งเอาไว้อยู่ ขอบตัวเครื่องด้านหน้านะครับ ก็จะมีปุ่มเมนูด้วยนะ แล้วก็ปุ่ม power นะครับ ในการเปิดปิด มีไฟ indicator แล้วก็ในการปรับโหมด OSD ต่างๆนะครับ เรียกว่าในการใช้งานจริงมีอยู่ 4 ปุ่มนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ง่าย สะดวกรวดเร็วเป็นอย่างดี ขาตั้งเองนะครับ ยังมีชิ้นงานนะครับที่เป็นแบบสีเทาเลยนะ ให้ความโดดเด่น แล้วก็มีโลโก้ Lenovo อยู่อีก 1 จุดนะครับ ขาตัวจอเองเนี่ยก็เป็นแบบลักษณะตัว V นะครับ ที่มีโครงสร้างเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ มีการใช้ดีไซน์ที่แบบดูเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ ซึ่งเข้ากับตัวผลิตภัณฑ์ของ Legion เป็นอย่างดี อีกทั้งนะครับ ตัวขาตั้งเองเนี่ยยังสามารถปรับได้หลากหลายนะครับ ทั้งในการปรับเงยอยู่ที่ 22 องศา ก้มนะครับได้ 9 องศา แล้วก็สามารถสวิงซ้ายขวาได้นะ อยู่ที่ 70 องศา อีกทั้งนะครับยังสามารถปรับขึ้นลงได้อีกด้วยสำคัญเลยนะครับ สามารถสวิงได้ 90 องศาเป็นแนวตั้ง เฮ้ย มอนิเตอร์ gaming นะครับที่ปรับขนาดนี้ แล้วก็ราคาแค่เนี้ยถือว่าตอบโจทย์การใช้งานมาก ๆ เลย จะเอาไปเนี่ยเล่นเกมเป็นหลัก หรือว่าทำงานก็ดี ตรงขาตั้งเองนะครับก็จะมีการทำร่องเอาไว้นะครับ เป็นช่องสีฟ้า ในการสอดสายเก็บสายให้อย่างเรียบร้อยนะครับ ตัวเมาส์เอง Versa Mouse เนี่ยก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ เราเองเนี่ยสามารถใช้ขาตั้งมาตรฐานก็ได้ หรือว่าจะใช้ขาจับจอเพิ่มเติมภายหลังก็สามารถทำได้ง่าย ด้านหลังเองเนี่ยจะให้ถึงตัวโลโก้ Legion อีกหนึ่งจุด พร้อมกับมีช่องความร้อนด้านหลังนะครับ แล้วก็ตัวขอบอีกด้วย เรียกว่าเป็นดีไซน์ที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับ โดยมีสีสันตัวเครื่องนะครับ ชื่อว่า Raven Black นะครับ ก็เป็นสีดำด้านนี่แหละนะครับรวมไปถึงพื้นผิวเองเนี่ยก็จะเป็นรอยนิ้วมือแยกอีกด้วย วัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับ แต่ก็เป็นแบบเกรดดีนะครับ เกรดพรีเมียมเลยแหละ ส่วนตัวผิวหน้าจอนะครับ ก็เป็นแบบจอด้านทำให้ไม่ค่อยจะสะท้อนแสงมากนัก เรียกว่าเหมาะสมเลยในการที่เอาไปเล่นเกม หรือว่าไปทำงานทำให้เราสบายตาต่างจากจอกระจกทั่วๆไปสำหรับพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็ถือว่ามีความครบครันแหละนะครับ ทั้งพอร์ตที่เป็น HDMI 2.0 นะครับ แล้วก็มี DisplayPort 1.4 อีก 2 ช่องด้วยกันนะครับ เรียกว่าเราสามารถเชื่อมต่อนะครับ กับในส่วนของตัว HDMI ก็ได้ หรือว่า DisplayPort ในการต่อกับพวกการ์ดจอ PC ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับก็จะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อกับพวก power cord นะเส้นสายไฟว่างั้นเถอะ ส่วนตัวอะแดปเตอร์เองเนี่ยจะถูกฝังอยู่ในหน้าจออยู่แล้วนั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Gaming Monitor นะครับที่ดีไซน์โดยรวมเนี่ยมีความลงตัวในราคาที่คุ้มค่าน่าซื้อทีเดียว ในการใช้งาน OSD On Screen Display นะครับก็ถือว่าทำงานได้ง่ายเลยนะครับ ปุ่มแรกปุ่ม Power นะครับ ถัดมาก็จะเป็นปุ่มเมนูและเราเองสามารถกดเข้ามาได้นะครับ และก็สามารถปรับได้ว่าจะเป็นเข้าเป็นออกเป็น Enter เป็นขึ้นหรือลงนะครับ หลักๆเนี่ยหน้าจอหลักเนี่ยเมนูหลักนะครับก็จะเป็น Game Setting นะครับ เราเองสามารถเลือกกดเข้าไปได้นะครับว่าจะเป็น game mode แบบไหนนะครับ FPS 1 2 นะครับ Racing RTS ได้หมดเลย หรือว่าในการปรับนะครับตัว Overdrive เราก็สามารถเลือกปรับได้นะว่าจะเป็นเลเวลไหนผมเลือกเป็น 2 คือกำลังพอดีแหละสำหรับความลื่นไหลนะครับ ต่อมานะครับอย่างตัว Adaptive Sync นะครับก็เป็น auto แหละนะครับ ตอนนี้เล่นเกมอยู่มันก็จะเป็น200 Hz ถ้าผมกลับไปหน้าเดสก์ท็อปปกติก็จะเป็น 60 Hz นั่นเองนะครับ แล้วก็เราเองเนี่ยสามารถเลือกเปิดได้นะครับในส่วนของตัว refresh rate นำผมเปิดเป็นตัวแบบ right top นะครับอยู่ที่มุมขวาบนนั่นแหละ ส่วนอื่นนะครับก็จะเป็นพวก Screen Setting นะครับ ปรับ Brightness Contrast นะครับ ตัว Color นะครับ Temperature ต่างๆ Port Setting แล้วก็พวกเมนูหลักในการ Setting อย่างเช่นแบบภาษาอะไร ไฟ LED Indicator ติดหรือเปล่า หรือว่าตัว OSD Timeout นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ ถือว่าเป็นปุ่ม OSD ปุ่มเมนูที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ สรุปรีวิวกับหน้าจอเล่นเกมนะครับ อย่าง Lenovo Legion R27qe Gen 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนะ ถูกใจมาก ๆ เลย ทั้งตัวสเปคนะครับ ฟีเจอร์ แล้วก็ตัวดีไซน์ที่ครบเครื่องครบครันเนาะด้วยตัวขนาดกำลังพอดีนะครับความละเอียดก็ถือว่าคมชัดเหมาะสมในการเล่นเกม ในการทำงานกับ refresh rate 200 Hz ผมว่าตอบโจทย์เลยสำคัญที่ราคานะครับ 6,190 บาท ถูกคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ โดยยังมีตัวฟีเจอร์ในการปรับหน้าจอ adjust ได้นะครับ มันจะเป็นขึ้นลงเอียงซ้ายขวาก้มเงยนะครับ อย่างที่มอนิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยทำไม่ได้ หรือว่าทำได้เนี่ยราคามันก็จะสูงกว่านี้อีก แต่ว่าตัวเนี้ยคือเหลือเฟือและในการใช้งาน ถ้าใครจะซื้อเล่นเกมเป็นหลักก็ได้ ถ้าใครจะซื้อไปทำงาน แล้วเล่นเกมเป็นรองก็ได้อีก ซึ่งเมื่อเทียบกับเงินที่จ่ายไปนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจเป็นตัวเลือกแรกๆแหละในการจะเลือกซื้อ Gaming Monitor ในตอนนี้ ส่วนข้อควรรู้นะครับก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนตัวผมนะ มันเล็กน้อยจริงๆ อย่างแรกเลยก็คือมันเป็นมอนิเตอร์ที่ไม่มีลำโพงนะครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อเองอาจจะไม่มีพอร์ตอย่างเช่น USB Type C นะครับในการเชื่อมต่อไปยัง device ที่เป็น Type C ด้วยกัน ซึ่งผมมองว่าราคานี้ไม่มีมันก็ไม่แปลกเนาะ ซึ่งถ้าใครนะครับใช้งานผลิตภัณฑ์ของตัว Lenovo อยู่แล้ว อย่างตระกูลที่เป็น Legion Tower ที่เป็น Gaming Desktop PC แบบจริงจังนะครับ สเปคแรง สวยงาม แน่นอนว่าเราควรจะซื้อคู่ไปเลยกับตัวหน้าจอ Lenovo Legion นะ ซึ่งจะทำให้เราเองเนี่ยเป็นแฟน Lenovo Legion แบบตัวยงเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ยังมีพวก Gaming Gear อีก หูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด ซึ่งเวลาใช้งานร่วมกันนะครับ ก็จะดูลงตัวแล้วก็เหมาะสมแบบนี้เลยเอาละครับ ก็จากกันไปนะครับ เพื่อนๆ คิดเห็นอย่างไรบ้างกับ Lenovo Legion R27QE Gen 2 ตัวนี้ก็มาบอกกันหน่อยก็แล้วกัน หรือว่าถ้าใครใช้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถมาร่วมแชร์รีวิวกันได้นะ ในคลิปนี้นะครับ เรียล Review AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub กด Follow กันด้วยสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ